ดูดวงประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 ของคนทั้ง 7 วัน วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ สวัสดีค่ะ มิตรรักแฟนดูดวงทุกท่าน วันอังคารแบบนี้ เรามาเช็คดวงกันดีกว่าค่ะว่าดวงใครจะรุ่งหรือว่าดวงใครจะร่วง เพื่อที่ว่าเราจะได้รับมือกับปัญหาต่างๆได้อย่างทันท่วงที ซึ่งดวงวันนี้ของแต่ละคนจะเป็นอย่างไรกันบ้าง เราไปติดตามกันได้เลยค่ะ 1. ดวงของคนที่เกิดวันจันทร์ สำหรับดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดวันจันทร์นั้น ในวันนี้ถ้าคุณมีแผนการจะเริ่มต้นหรือคิดจะทำอะไรในสิ่งใหม่ๆ เวลานี้ถือว่าเป็นโอกาสอันดีในการเริ่มต้นค่ะ เพราะนอกจากจะมีเกณฑ์ที่เป็นไปได้ดีแล้ว ตัวของคุณก็จะมีคนรอบข้างให้ความช่วยเหลือจนสามารถที่จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคนที่เกิดวันจันทร์ ในวันนี้ค่อนข้างเป็นช่วงเวลาที่ดีในการเริ่มต้น หรือว่าคิดทำอะไรใหม่ๆ เพราะมักจะมีเกณฑ์ประสบความสำเร็จ หรือถ้าใครที่กำลังรอในเรื่องโอกาสที่สร้างความก้าวหน้าในเรื่องทางการงานให้กับคุณ วันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้รับงานที่ทำให้ตัวเองได้แสดงความสามารถและฝีไม้ลายมือได้ค่ะ เพียงแต่ว่าตัวของคุณนั้นต้องมีทักษะในการทำงานเอาไว้ให้มากกันสักนิดนะคะ เพราะถึงแม้ดวงทางการงานของคุณจะมีเกณฑ์ที่จะสำเร็จก็ตาม แต่ว่าก็มักจะมีบททดสอบ หรืออุปสรรคในเรื่องของการงานเข้ามาท้าทายความสามารถของคุณอยู่เนืองๆค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันจันทร์ วันนี้เหมือนว่าเกณฑ์ทางการเงินของคุณจะเริ่มมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นค่ะ อะไรที่เคยมีปัญหาหรือทำให้คุณต้องเสียเงิน ก็เหมือนจะเริ่มเข้าที่เข้าทาง รวมถึงใครที่กำลังลงทุน หรือทำธุรกิจก็อาจจะมีค่าตอบแทนหรือว่างานเสริมอื่นๆที่มีรายได้ดีเข้ามาหาคุณค่ะ เพียงแต่ว่าคุณนั้นก็ต้องมีสติในเรื่องของการใช้เงินกันด้วยนะคะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนที่เกิดวันจันทร์ ในกรณีที่เป็นคนโสดนั้น วันนี้คุณอาจจะมีเกณฑ์ได้พบกับคนที่ทำการค้า หรือคนที่ติดต่อกันผ่านหน้าที่การงานเข้ามาหาคุณค่ะ ส่วนคนที่มีคู่นั้นวันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่ากังวลมากนัก แถมบางคู่อาจจะได้รับข่าวดีที่เกี่ยวข้องกับงานมงคลต่างๆอย่างไม่รู้ตัวก็เป็นได้ค่ะ 2. ดวงของคนที่เกิดวันอังคารสำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอังคารนั้น ในวันนี้ตัวของคุณอาจจะต้องระมัดระวังปัญหากับคนใกล้ตัว อาจจะมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกัน ยิ่งถ้าเป็นเรื่องของคำสัญญาหรือการตกลงอะไรกันเอาไว้ พยายามอย่าผิดสัญญาหรือว่าไม่รับผิดชอบเด็ดขาด เพราะอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณทั้งคู่ย่ำแย่ได้ ส่วนเรื่องการงานดวงทางการงานวันนี้ของคุณถ้าคุณจะทำอะไรก็ตามอาจจะต้องมีสติและมีความละเอียดรอบคอบกันให้มากๆ เพราะดวงของคุณมีเกณฑ์ทำงานกับคนรุ่นใหญ่ หรือมียศสูงกว่าซึ่งบางทีคนเหล่านี้อาจจะนำพาโอกาส และความก้าวหน้าในเรื่องของหน้าที่ทางการงานที่ดีมาให้กับคุณได้ ส่วนใครที่ต้องทำงานเกี่ยวกับการเดินทาง หรือต้องเดินทางในวันนี้อาจจะต้องระวังในเรื่องของอุปสรรค หรืออุบัติเหตุที่ไม่คาดฝันระหว่างทางที่อาจจะทำให้การทำงานของคุณเกิดความผิดพลาด เพราะงั้นคุณควรจะเตรียมแผนสำรองเอาไว้ และตรวจเช็คทุกอย่างด้วยความรอบคอบด้วยเช่นกันค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินในวันนี้ของคุณยังไม่ค่อยอยู่ในทิศทางที่ดีสักเท่าไหร่ เพราะยังมีเรื่องให้เงินออกจากกระเป๋าอยู่เรื่อยๆหรือไม่ก็สิ่งที่คุณคาดหวังก็ยังอยู่ในทิศทางที่ไม่ค่อยสดใสนัก ต้องรอเวลาอีกสักหน่อยถึงจะทำให้ทุกอย่างลงตัว ดังนั้นอาจจะต้องวางแผนการเงินล่วงหน้าเอาไว้ให้ยาวๆสักหน่อย เพื่อป้องกันการผิดพลาดในเรื่องของการใช้เงินนั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนโสดชาววันอังคารวันนี้ยังไม่ค่อยมีเกณฑ์ความรักที่โดดเด่นมากนักเว้นแต่ว่าบางคนอาจจะมีเกณฑ์ได้พบรัก หรือดูใจกับคนใกล้ตัว โดยเฉพาะคนที่ทำงานร่วมกัน ส่วนคนมีคู่ก็ยังไม่ค่อยมีอะไรหวือหวาสักเท่าไหร่ เพียงแต่ว่าตัวของคุณอาจจะต้องระวังในเรื่องของการเจรจาและคำพูดที่มีให้ต่อกันโดยเฉพาะเรื่องของคำมั่นสัญญาที่เคยให้ไว้ควรมีความรับผิดชอบต่อกันให้มาก เพราะไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดการผิดใจกันได้ 3. ดวงของคนที่เกิดวันพุธ ดวงโดยทั่วไปของคนที่เกิดทั้งวันพุธกลางวันและวันพุธกลางคืนนั้นวันนี้อาจจะต้องเผชิญกับความยุ่งวุ่นวายหรือปัญหาที่ไม่ค่อยลงตัวมากนักพยายามใช้สติในการแก้ปัญหาเพื่อหาทางออกและอย่าใช้อารมณ์มากจนเกินไป เพราะสุดท้ายทุกอย่างที่คุณทำจะยิ่งแย่มากยิ่งขึ้น รวมทั้งอย่าไว้ใจคนอื่นในการช่วยจัดการปัญหา เพราะบางทีจะเกิดความผิดพลาดหรือเกิดความเข้าใจผิดกันได้ แต่ถ้าจำเป็นต้องทำจริงๆควรจะต้องตรวจเช็ค หรือดูแลอย่างใกล้ชิดเพื่อป้องกันการผิดพลาดส่วนดวงทางการงานของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน วันนี้ดวงทางการงานของคุณอาจจะต้องเจอความกดดัน หรือความเร่งรีบที่ต้องสสางงานต่างๆให้จบโดยเร็ว ดังนั้นอย่าพยายามปล่อยปัญหาต่างๆที่พบเจอ ควรจัดการและรีบเคลียร์กันตั้งแต่เนิ่นๆไม่งั้นจะยิ่งวุ่นวายรวมถึงถ้ามีงานอะไรที่ต้องตัดสินใจพยายามศึกษาหรืออ่านสัญญาให้รอบคอบไม่อย่างนั้นจะเกิดปัญหาตามมาได้ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืน ดวงทางการงานของคุณต้องระวังในเรื่องของความลับหรือ เอกสารสัญญาที่ทำกับคนที่ยศสูงกว่าอาจเกิดความผิดพลาดหรือเกิดความเสียหายขึ้นมาได้ ดังนั้นต้องมีความรอบคอบและไม่ควรที่จะไว้ใจใครมากจนเกินไปมากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันพุธกลางวันในวันนี้ ต้องระวังในเรื่องของการเสียเงินกับเรื่องที่เกี่ยวกับสุขภาพอย่างพวกค่ารักษาพยาบาล ค่าประกันหรือแม้แต่การลงทุนในเรื่องของสุขภาพต่างๆมักจะมีการเสียเงินมากกว่าที่คาดไว้ คุณควรวางแผนทางการเงินเอาไว้ให้ดีๆส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนดวงทางการเงินของคุณในวันนี้ยังไม่ค่อยมีอะไรที่ต้องน่ากังวล เพียงแต่ว่าพยายามมองหาลู่ทางหรือโอกาสทางการเงินใหม่ๆเอาไว้บ้าง เพราะว่าถ้าเอาแต่เก็บเงินเอาไว้ที่เดียวย่อมไม่ปลอดภัย แต่อย่างไรก็ตามก็ไม่ควรหลงเชื่อคนนอกในเรื่องของการเงินแม้จะสนิทขนาดไหนก็ตามเพราะมีความเสี่ยงที่จะเกิดปัญหาทางการเงินตามมาทีหลังได้ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนที่เกิดวันพุธกลางวัน ในกรณีของคนโสด ถ้าคุณกำลังชอบใครปลื้มใครอยู่ พยายามเช็คประวัติให้ดีๆ เพราะบางทีอาจจะมีความเสี่ยงเจอความรักซ้อน หรือไปแอบรักคนมีเจ้าของได้ส่วนคนมีคู่ดวงความรักของคุณต้องพยายามถ้อยทีถ้อยอาศัยกัน โดยเฉพาะถ้ามีคนนอกมาบอกข่าวอะไรก็ตาม ก็อาจจะต้องฟังหูไว้หูหรือต้องเช็คข้อมูลเอาไว้ให้ดี ไม่อย่างนั้นจะเสี่ยงต่อความสัมพันธ์ร้าวฉานได้ง่ายๆ ส่วนคนที่เกิดวันพุธกลางคืนที่เป็นคนโสดดวงความรักของคุณในวันนี้ ยังไม่ค่อยมีอะไรเปลี่ยนแปลงมากนักถือว่าเป็นช่วงที่อาจจะต้องใช้เวลาให้กับตัวเองไปก่อนส่วนคนมีคู่ ให้ระวังเรื่องของอารมณ์และความหึงหวงที่เกินเหตุอาจจะทำให้คุณเสียมิตรภาพทั้งกับคนรัก และคนรอบข้างได้ 4. ดวงของคนที่เกิดวันพฤหัสบดี สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันพฤหัสนั้นในวันนี้ต้องระวังในเรื่องของความลับรั่วไหลหรือว่าเรื่องเก่าที่คุณเคยปกปิดเอาไว้เกิดการเปิดเผยออกมาซึ่งถ้าเป็นเรื่องที่ไม่ร้ายแรงก็อาจจะไม่เท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นเรื่องร้ายแรงชีวิตของคุณบางทีก็มีเกณฑ์ที่จะถึงจุดเปลี่ยนได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานวันนี้ดวงทางการงานของคุณ ถ้าคนที่เกิดวันพฤหัสจะทำอะไรก็ตามในวันนี้ต้องรู้จักในเรื่องของการรักษาความลับ หรือต้องมีความซื่อสัตย์ในคำพูดเอาไว้ให้มากเพราะถ้าหากงานจะมีปัญหาก็มักจะมาจากการเก็บความลับไม่อยู่ หรือการไม่รักษาคำพูดของคุณค่ะมากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ สำหรับเรื่องของการเงินในวันนี้ของคุณโดยทั่วไปดวงการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่ทรงตัวอยู่ แต่ว่าต้องระวังค่าใช้จ่ายเก่าๆหรือเอกสารสัญญาบางอย่างที่คุณไม่ตรวจสอบให้รอบคอบ สิ่งเหล่านี้อาจจะส่งผลเสี่ยงต่อการเงินของคุณได้ รวมทั้งใครที่ต้องการเสี่ยงโชคเวลานี้ก็ยังไม่ใช่เวลาที่ดีมากเท่าไหร่นักเพราะอาจจะทำให้เกิดวิกฤตในเรื่องของการเงินตามมาในภายหลังได้ค่ะ และเรื่องของความรักสำหรับความรักของคนโสดชาววันพฤหัสโดยมากถ้าคุณอยากจะเริ่มต้นความรักความสัมพันธ์กับใครให้ดีๆคุณนั้นต้องพยายามเก็บเป็นความลับจากผู้อื่นค่ะ เพราะคนอื่นนั้นอาจจะทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดปัญหาได้ในภายหลัง ส่วนคนมีคู่นั้นวันนี้ต้องระวังสิ่งเก่าๆ หรือเรื่องราวเก่าๆจะกลับมาทำให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณเกิดปัญหาขึ้นมาได้ค่ะ 5. ดวงของคนที่เกิดวันศุกร์สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันศุกร์วันนี้มีเกณฑ์มีคนให้ความช่วยเหลือให้สิ่งต่างๆผ่านไปได้ดีขึ้น โดยเฉพาะคนที่มีมาตรนักวิชาการหรือว่าเป็นคนที่มีความรู้เฉพาะด้าน หรือบางกรณีก็อาจจะเป็นคนในเครื่องแบบที่คอยให้ความช่วยเหลือแก่คุณได้ค่ะ ส่วนเรื่องของการงานนั้นคนที่เกิดวันศุกร์ในวันนี้ดวงทางการงานของคุณถือว่าอยู่ในจุดที่ดีมากยิ่งขึ้นค่ะ เพราะว่าอาจจะมีโอกาสในเรื่องของการงานใหม่ๆเข้ามาหรือถ้าใครกำลังมองหางานก็อาจจะได้งาน หรือไม่ก็อาจจะได้ไอเดียอะไรบางอย่างสำหรับการสร้างอาชีพของตัวเองได้ในอนาคต รวมทั้งถ้าใครเคยมีปัญหาความขัดแย้งกับเพื่อนร่วมงานจนทำให้งานนั้นไม่เดิน วันนี้เหมือนว่าสถานการณ์ดังกล่าวจะมีเกณฑ์ที่คลี่คลายดีขึ้น หรือไม่ก็เป็นช่วงของการพักรบกันชั่วคราว ทำให้งานของคุณนั้นสามารถผ่านปัญหาดังกล่าวไปได้นั่นเองค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันศุกร์ วันนี้เกณฑ์ทางการเงินของคุณยังอยู่ในจุดที่มั่นคงอยู่ค่ะ เพราะนอกจากจะได้ผลตอบแทนในเรื่องของการเงิน และการลงทุนเข้ามาให้ใจชื้นแล้วคนที่เกิดวันศุกร์เองก็อาจจะได้โชคลาภ หรือผลกำไรอะไรบางอย่างจากธุรกิจหรือสิ่งที่คุณทำหรือไม่ก็คุณอาจจะเจอคนใจดี ช่วยเหลือคุณในเรื่องทางการเงินได้ค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงความรักของคนที่เกิดวันศุกร์ในกรณีคนโสด วันนี้อาจจะมีเกณฑ์มีคนเข้ามาขายขนมจีบคุณ หรือบางรายก็มีโอกาสได้รู้จักคนที่อาจจะกลายเป็นคู่รักกันได้ในอนาคตเพียงแต่ว่าชาววันศุกร์นั้น ต้องเปิดใจให้กว้างเพราะบางทีคนที่คุณเจออาจจะไม่ใช่คนที่ตรงใจคุณมากสักเท่าไหร่ ส่วนคนมีคู่นั้นดวงทางความรักของคุณสองคนไม่ค่อยที่จะมีปัญหา หรือความขัดแย้งอะไรที่น่าปวดหัวเข้ามาในชีวิตคู่มากนัก ขอแค่คุณทั้งคู่ไม่พยายามทำเรื่องเล็กให้เป็นเรื่องใหญ่และมีอะไรก็พูดจากันดีๆเท่านี้ชีวิตคู่ของพวกคุณก็ดีไปได้อีกหนึ่งวันแล้วค่ะ 6. ดวงของคนที่เกิดวันเสาร์ดวงคนที่เกิดวันเสาร์ดวงโดยทั่วไปในวันนี้ แม้ว่าคนที่เกิดวันเสาร์อาจจะมีเกณฑ์ที่ต้องเจอปัญหาจุกจิกที่ต้องตามแก้ไข หรือว่าบางทีเห็นโอกาสที่อยู่ตรงหน้าแต่กลับต้องพลาดไป แต่อย่างน้อยคุณอาจจะมีโชคดีในความโชคร้ายซ่อนอยู่ค่ะ หรือจะเรียกง่ายๆก็คือต้องฟาดเคราะห์ก่อนถึงจะเจอเรื่องไม่ดีตามมา ส่วนเรื่องของการงานนั้นดวงทางการงานของคุณในวันนี้ ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องของการมีปากเสียงกับเพื่อนร่วมงานของคุณเอาไว้ให้ดีๆค่ะ ยิ่งถ้าคุณเป็นคนที่มีนิสัยไม่ยอมใครและชอบเอาชนะแล้วล่ะก็ โอกาสที่งานของคุณจะล่มไม่เป็นท่า หรือโดนขัดขวางจากคนที่ทำงานร่วมกันนั้นจะค่อนข้างมีสูง ดังนั้นพยายามที่จะถนอมน้ำใจและความรู้สึกที่มีต่อกันเอาไว้ให้มาก ถ้าหากจะปรับแก้อะไรก็ควรจะพูดคุยเจรจากันดีๆ เพราะไม่อย่างนั้นแทนที่งานจะสำเร็จก็อาจจะยุ่งยากในการแก้ไขมากกว่าเดิมก็เป็นได้ค่ะ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันเสาร์ วันนี้อาจจะยังไม่ใช่วันที่ดีในเรื่องของการเงินและการลงทุนมากนัก เพราะมักจะมีเกณฑ์ที่ต้องเสียเงินมากกว่าที่คาด หรืออาจจะมีปัญหาจุกจิกในเรื่องของการเงิน เข้ามารบกวนตัวของคุณ จนทำให้คุณนั้นต้องเสียเงินมากกว่าปกติค่ะ ดังนั้นคุณควรจะวางแผนในเรื่องของการใช้เงินเอาไว้ให้ดีๆ และควรมีความรอบคอบก่อนใช้เงินเอาไว้เสมอ เพื่อที่ว่าจะได้ไม่เกิดปัญหาทางการเงินขึ้นมาในภายหลังนั่นเองค่ะ และเรื่องของความรัก ดวงทางความรักของคนโสดชาววันเสาร์นั้น วันนี้สถานการณ์ทางความรักของคุณอาจจะยังไม่มีความคืบหน้าเท่าไหร่นัก แต่ว่าถ้าใครคนไหนที่มีคนที่แอบชอบแอบปลื้มหรือรู้จักกันมาสักพัก แล้วอยากจะเลื่อนขั้นความสัมพันธ์วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่ดีในการเริ่มต้นความรักของพวกคุณทั้งคู่ค่ะ ส่วนคนมีคู่ดวงความรักของคุณนั้นส่วนใหญ่ต้องระวังปัญหาเรื่องการไม่ยอมกันและตั้งใจเอาชนะโดยไม่สนความรู้สึกของอีกฝ่าย เพราะมันมักจะเป็นปัญหาสำคัญที่ทำให้คุณทั้งคู่นั้นเกิดภาวะความสัมพันธ์ที่สั่นคลอนขึ้นมาได้ค่ะ 7. ดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์สำหรับดวงเด่นๆของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ต้องระวังความกดดันในการทำบางสิ่งบางอย่างจากคนรอบข้าง ส่งผลให้คุณเกิดการตัดสินใจที่ผิดพลาดหรือเกิดความอึดอัดใจขึ้นมาได้ โดยถ้าเป็นเรื่องที่ต้องเกี่ยวข้องกับคนหมู่มากพยายามประนีประนอมเพื่อทำให้ทุกอย่างนั้นลงตัว แต่ถ้าเป็นสิ่งที่ต้องการเพียงคนเดียวแล้วก็พยายามใช้เหตุผลสนับสนุนสิ่งที่คุณต้องการ เพราะถ้ายิ่งใช้อารมณ์ของตัวเองเป็นสำคัญ คุณจะยิ่งถูกบีบและตัวคุณเองจะยิ่งอึดอัดใจมากยิ่งขึ้น ส่วนเรื่องของการงานดวงทางการงานในวันนี้ของคุณนั้น ถ้าจะทำอะไรต้องทำให้ดี และมีความรอบคอบเอาไว้ให้มากๆ เพราะถ้าทำผิดพลาดขึ้นมาคุณอาจจะโดนผู้ใหญ่เพ่งเล็ง หรือกดดันจนทำให้การทำงานของคุณติดขัดและทำให้ไม่เกิดความก้าวหน้าในเรื่องหน้าที่การงานในอนาคตได้ มากันที่เรื่องของการเงินกันบ้างนะคะ ดวงทางการเงินของคนที่เกิดวันอาทิตย์วันนี้ ถ้าจะใช้จ่ายอะไรพยายามตรวจสอบให้ดี เพราะบางทีดวงการเงินของคุณในวันนี้มักจะเข้าทำนอง ขี่ช้างจับตั๊กแตนหรือว่าได้รับสิ่งที่มีค่าน้อยกว่าสิ่งที่ต้องจ่ายไปค่ะ ซ้ำร้ายกว่านั้นบางคนอาจจะมีเกณฑ์โดนหลอกโดนต้มตุ๋นได้ ทางที่ดีถ้าคุณจะใช้จ่ายอะไรพยายามตรวจสอบให้แน่ใจก่อน และอย่าโลภเพราะจะได้ไม่คุ้มเสียค่ะ และเรื่องของความรักดวงทางความรักของคนที่เกิดวันอาทิตย์ในกรณีของคนโสดนั้น ตัวของคุณมีเกณฑ์ได้พบรักต่างวัย โดยส่วนมากมักจะเป็นวัยที่แก่กว่า หรือถ้าเด็กกว่าก็มักจะเป็นพวกที่มีความคิดและมีความสามารถที่เกินวัย ส่วนคนมีคู่นั้นคุณและคู่ของคุณต้องระวังในเรื่องของการข้ามข้อตกลงที่มีซึ่งกันและกัน จนทำให้ต่างฝ่ายต่างรู้สึกอึดอัดและเสียความเป็นตัวตนจนส่งผลให้ความสัมพันธ์ของพวกคุณมีปัญหากันได้ ดังนั้นถ้าพวกคุณสองคนอยากให้ความรักยั่งยืนนาน ต้องเคารพและให้เกียรติซึ่งกันและกันเอาไว้ให้มาก แล้วความรักของพวกคุณก็จะผ่านพ้นปัญหานี้ไปได้ค่ะ และนี่ก็คือการดูดวงประจำวันของคนทั้ง 7 วันประจำวันที่ 1 กันยายน 2563 จะตรงหรือไม่ตรงยังไงก็ขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะ เพราะการดูดวงแบบนี้เป็นการดูดวงโดยทั่วไป ดังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมกันด้วยนะคะ สุดท้ายนี้อย่าลืมกด Subscribe เพื่อรับข้อมูลสนุกๆประจำวันและอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข้อมูลกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ